ไว้วางใจ เข้ามาอา
อียิปต์ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เพิ่งมีการยึดอำนาจ
ใช่ครับ
มอร์ซี่นั้นถูกมองว่าเป็น muslim brotherhood จะสร้างรัฐอิสลาม
ครับ
อาณาจักรใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่ modern secular state รัฐประหารออกไปเนี่ย ผมเริ่มที่จะคล้อยตามคณะรัฐประหารอียิปต์นะผมมองว่ามอร์ซี่ Muslim Brotherhood ก็ น่ากลัวอยู่นะ รัฐอิสลามเนี่ยน่ากลัวเลย
ผมกลับไม่คิดว่าน่ากลัวขนาดนั้นนะ ก็ผมก็ไม่เห็นว่าอิหร่านซึ่งเป็นรัฐอิสลามแท้ๆเนี่ยนะครับหรือแอนจีเรียเนี่ยมันจะน่ากลัวตรงไหนคือ รัฐอิสลามแท้อย่างอิหร่านหรือแอนจีเรียอาจจะน่ากลัวสำหรับอเมริกาแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับไทย
ผมอาจจะโตอเมริกาเขาบอกว่ารัฐอิสลามน่ากลัว
ผมคิดว่าไม่น่ากลัวถ้าเป็นผมนะผมว่ารัฐอิสราเอลน่ากลัวกว่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็รบกับชาวบ้านหมดคืออย่างนี้ฮะในอียิปต์เขาบอกว่าเขาสร้างรากฐานแห่งความที่ไม่มีชาเรียลอเนี่ยมานานแล้วก็เป็นประเทศที่
ครับ
modern คุณจะ มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานสตรีก็มีสิทธิ์เท่าผู้ชาย
ครับครับ
คือ ไม่มีอะไรที่เหมือนกับประเทศที่แบบถอยหลังเหมือนอัฟกานิสถานในยุคของตาลิบานเนี่ย แล้วเขากลัว muslim brotherhood เนี่ยจะทำให้ประเทศถอยหลังเนี่ยอาจารย์มองว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ผมคิดว่าไม่ใช่อิหร่านเนี่ยเขาปฏิวัติอิสลามตั้งแต่โคเมนีมาก็ไม่เห็นถอยหลังตรงไหน
ฮะ
ผมคิดว่า อิสลามเขาก็สามารถสร้างประเทศที่ก้าวหน้าได้แต่ว่าเราเนี่ย อเมริกานั่นแหละนะครับ
ฮะ
ที่มี ต่อต้านอิสลามสุดขั้วเกินไปแล้วก็ไปสร้างภาพอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยทำให้อิสลามมาดูน่ากลัวเกินเหตุแล้วผมคิดว่าการที่อียิปต์เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ กลุ่มภราดรภาพมุสลิมเนี่ยบราเธอร์ฮูดเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเล่นบนดินเขาขึ้นมาเคลื่อนไหวมาทำอะไรบนดินผมก็ไม่เห็นเสียหายอะไร
อ่า เขาไม่ได้ทำตัวเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเป็น ขึ้นมาเล่นบนดินเปิดเผยแล้วถ้าประชาชนที่จะนิยมเลือกเขาก็เลือกเขามันก็เป็นไปตามกลไกประชาธิปไตย
อืมอ่ะ
ผม คิดว่าถ้าประชาชนจะเลือกอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติประชาชนอีกส่วนใหญ่บอกชาเรียดีเรามีสิทธิ์อะไรไปห้ามเขาฮะ
ถามนิดหนึ่งฮะ muslim brotherhood เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อตั้งประเทศเนี่ยนะฮะนู่นเลยนะฮะ1952
ครับ
1953เนี่ย
ครับ
เขาก็ถูกมองตั้งแต่สมัยนั้นไม่ใช่ฮะว่าเป็นฝ่ายที่สร้างปัญหาเนี่ยถูกกวาดล้าง มาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นเลยนะ
ถูก เออ muslim brotherhood เนี่ยตั้งปี1928นะฮะ
เก่าแก่นะฮะกลุ่มนี้
ตั้งแต่ปี 1928
มีเครือข่ายหลายประเทศด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเป็นคล้ายกับ sect หรือเป็นสำนักหนึ่งในศาสนาที่ต้องการจะปฏิรูปศาสนาอิสลามเนี่ย ให้มีลักษณะ modern แล้วข้ามหมายถึงว่าฟื้นฟูการความเป็นแพนอาหรับ คือหมายถึงว่ามองว่ากลุ่มอาหรับทั่วทั้งหมดที่เป็นมุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
อืม
นะเขาถึงได้ใช้ชื่อ brotherhood นะฮะก็คือเป็นชาตินิยมอาหรับที่ข้ามพรมแดนอียิปต์
อืม ครับ
คราวนี้ผมคิดว่า เออ ในสมัยแรกๆในสมัยนัสเซอร์หรือสมัย เออซาดัตเนี่ยมันที่ต้องปราบเนี่ยมีเหตุผลสองสามอย่าง คือหนึ่งเพราะมันขัดหลักการ คือนัสเซอร์เนี่ยเขาต้องการเขาสร้างต้องการว่าเขานี่คือชาตินิยมอาหรับ
อืม
ดังนั้นนี่เขาต้องจัดการแคนดิเดตคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ๋อก็เป็นคู่แข่งกันนะอ่า
เป็นคู่แข่งกันถ้านัสเซอร์เขาบอกกับเขานี่ตัวจริง แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับทำนองนั้นหนึ่งคราวนี้พอมาตั้งแต่สมัยซาดัตเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ซาดัตนิยมตะวันตกแล้วเลิกนโยบายแบบนัสเซอร์ หันมาใช้นโยบายนิยมตะวันตกเปิดประเทศ ให้ลงทุนเสรีหันมาคบอเมริกา
อืม อืม
ลงนามสัญญาแคมป์เดวิดสงบศึกอิสราเอล
อืม
มันความจำเป็นที่ต้องปราบ มุสลิมภราดรภาพนี่ยิ่งหนักยิ่งมากกว่าเดิม
ตอนนั้นคือจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้เลยนะอยู่ใต้ดินจริง
ไม่ได้เลยเป็นองค์กรใต้ดินเพราะว่า นโยบายหลักอันหนึ่งของ muslim brotherhood เนี่ยคือการเป็นศัตรูอิสราเอล
ๆอ่า
และเมื่อเป็นศัตรูอิสราเอลแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าไม่เอาจักรพรรดินิยมอเมริกาด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือเป็นเหตุผลที่อเมริกาเนี่ยเขา ก็ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้มอร์ซี่ถูกยึดอำนาจรอบนี้เพราะว่าพวกนี้เป็นศัตรูอิสราเอลชัดเจน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญที่ muslim brotherhood เนี่ยเขา ก็เลยต้องถูกปราบสมัยซาดัตแล้วพอมาสมัย
อืม
มูบารักก็ต้องปราบต่อ
ฮะ
เพราะว่ามูบารักมองว่าไอ้พวกนี้เป็นกลุ่มที่ทำลายเสถียรภาพ
อืม
แต่อย่าลืมนะว่าการปราบทั้งหมดไม่เคยประสบความสำเร็จนะ
ฮะ
muslim brotherhood ก็เป็นองค์กรใต้ดินที่อยู่เรื่อยมา
ครับ
ดัง
หลังจากนี้เขาก็คงเคลื่อนไหวใต้ดินนะมันก็ไม่มีทางอื่นนะใช่ไหม
มันก็ไม่มีทางอื่นนะ
ฮะ
และยิ่งกว่านั้นนี่ก็คือว่าผมคิดว่า มันมีโมเดลเนี้ยมันมีโมเดลอย่างเช่นอิหร่านหรืออัลจีเรีย ซึ่งคุณไม่มีทางไปพบโมเดลก็ได้นะ
ฮะ
ดังนั้นนี่ผมคิดว่า แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ในบรรดาโลกอาหรับทั้งหมดเพราะในขณะนี้ในโลกอาหรับทั้งหมดเนี่ยการต่อสู้กันหรือการขัดแข่งกันระหว่างสองแนวคิดเนี่ยมันรุนแรงมากหนึ่งก็คือแนวคิดแบบอิสลามอย่างอิหร่านหรือ muslim brotherhood อันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเป็นพวกอาหรับนิยมตะวันตก
อ่า
อย่างเช่น รัฐบาลอียิปต์หรือซาอุดีอาระเบียหรือพวกกลุ่ม Gulf State
อืมอืม
เนี่ยพวกนี้นี่เป็น ร่วมมือหมายถึงว่ากระชับมิตรกับอเมริการ่วมมือกับอเมริกาแล้วพวกนี้เนี่ยจะพยายามทำแกล้งไม่เห็นอิสราเอล
ฮะ แล้วก็ไม่เป็นประชาธิปไตยด้วยนะส่วนใหญ่อะเป็นระบบกษัตริย์นะ
ส่วนมากก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นระบบกษัตริย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกระบบกษัตริย์ พวกกษัตริย์ซาอุดีอาระเบียและพวกกัลฟ์เนี่ยก็จะหนุนการรัฐประหาร
อ่าฮะ
เพราะว่าพวกนี้กลัวว่าภราดรภาพอิสลามเนี่ยจะเข้าไปในประเทศตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะผมเลยทำให้มันสลับซับซ้อน
ตกลงอเมริกาจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนว่าคุณจะมีการเลือกตั้งหรือไม่มี เพราะว่าถ้าเขาสนว่ามีเนี่ยเขาต้องไปกดดันในกลุ่ม Gulf Cooperation
ครับ
State ที่มีทั้งซาอุทั้งกาตาร์ทั้ง UAE ทั้ง
ใช่ครับ ทั้ง โอมานทั้งนั้นเลย
จอร์แดนโอมาน
ครับ
ทั้งเซตน่ะซึ่งไม่เลือกตั้งเลย
ใจ ที่จะเข้ามาอาสา
Yeah, I think what we're seeing is